สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาแนะนำวิธีการแปลงไฟล์นะคะ เพื่อสำหรับแปลงไฟล์วิดีโอที่อาจารย์ อัดคลิปไว้อะค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เป็นโปรแกรม freeware นะคะ ชื่อโปรแกรม Format Factory ค่ะ เราสามารถดาวน์โหลดได้บนเว็บไซต์เลยนะคะ เริ่มแรกนะคะให้คลิกมาที่เบราว์เซอร์ค่ะ จะเป็น Google Chrome หรือว่า Firefox ก็ได้ค่ะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนขอเป็น Google Chrome นะคะดับเบิลคลิกค่ะ ในช่องค้นหานะคะ ให้เราพิมพ์ค่ะ Format Factory ค่ะ คลิก Enter ค่ะ จะมีโปรแกรม ที่เป็น freeware หลายตัวค่ะ ในที่นี้นะคะ ขอเลือกเป็นซอฟต์แวร์ของ thaiware.com นะคะ ดับเบิลคลิกค่ะ เราสามารถแปลงไฟล์ได้ค่ะ ทั้งวิดีโอรูปภาพและเพลงค่ะ เป็น freeware นะคะ จากนั้นนะคะให้เราเลื่อนเมาส์มาคลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราเลือกคำว่าดาวน์โหลดค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เว็บไซต์ผู้พัฒนาระวังโฆษณาแฝงก่อนติดตั้งกรุณาอ่านดีๆ เดี๋ยวเราจะต้องเจอนะคะ แต่เริ่มแรกก่อนนะคะ ให้เราคลิกดาวน์โหลดนะคะ แต่เราสามารถกดข้ามโฆษณาไปได้ค่ะ คลิกที่ดาวน์โหลดค่ะ สังเกตไหมคะ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลดไว้ที่เครื่องเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้เรามาที่ดาวน์โหลดค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราดับเบิลคลิกค่ะ ตอบ Yes ค่ะ รอสักครู่นะคะ ให้เรากด ต่อไปเรื่อยๆค่ะ เราสังเกตเห็นไหมคะ นี่คือเป็นโฆษณาแฝงนะคะ ให้เราคลิก ติ๊กออกค่ะ จากนั้นให้เรา เลือก กดข้ามนะคะ จากนั้นนะคะให้เราทำการ install นะคะ รอสักครู่นะคะ โปรแกรมก็จะทำการดาวน์โหลด ลงเครื่องค่ะ จากนั้นนะคะ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้งบน PC หรือว่าโน้ตบุ๊กของอาจารย์แล้วค่ะ เราจะมาแนะนำวิธีการใช้แบบง่ายๆนะคะ เปิดหน้าต่างมาแล้วนะคะ ให้เราเลือกที่คำว่า MP4 ค่ะ เพราะไฟล์จากใน Loom หรือว่าในโปรแกรม OBS นะคะจะเซฟด้วยนามสกุล MP4 นะคะ ให้เราคลิกเลือก MP4 ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้อาจารย์ add ไฟล์ของอาจารย์ที่ว่าทำการบันทึกวิดีโอไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรา add ไฟล์เข้าไปค่ะ จะมีขนาด 167 0.5 แต่ถ้าเราจะเอาไปลงโปรแกรม Moodle นะคะ ต้องมีขนาดเล็กกว่านี้นะคะ ขนาดสูงสุดได้ถึง 150 เมกค่ะ แต่ในที่นี้นะคะ เราจะย่อขยาย สัดส่วนเท่าเดิมนะคะ แต่ความละเอียดจะเล็กลงกว่านี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาเลือกค่ะ มาเลือกว่าเราจะเอาไฟล์วิดีโอที่เราแปลงไฟล์แล้วไปไว้ในที่ไหน ในที่นี้นะคะ ผู้สอนเอาไว้ได้ดี แล้วเราก็สามารถตั้งโฟลเดอร์ได้ค่ะ หรือว่าเราจะเอาไว้ OneDrive เลยก็ได้นะคะ ให้เราคลิก OneDrive ค่ะ จากนั้นให้เราตั้งชื่อโฟลเดอร์ที่ OneDrive ค่ะ แต่นี้ที่นี้นะคะ ผู้สอนเอาไว้ได้ดีนะคะ แล้วชื่อ FF Output ค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเราตั้งค่าเสร็จแล้วนะคะ ให้เราคลิกที่โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ให้อาจารย์คลิกที่ Start ค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบก็จะทำการแปลงไฟล์ให้นะคะ จะเป็นขนาดไฟล์ที่มีความจุเล็กลง แต่ขนาดความกว้างความยาวเท่าเดิมค่ะ รอสักครู่นะคะ สังเกตที่เราแปลงไฟล์ค่ะ เราจะเก็บไว้ที่ไดรฟ์ D FF Output นะคะ ให้อาจารย์ไปหาไฟล์ของอาจารย์ D ค่ะ แล้วก็ CC Output ค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ ไฟล์ของเราก็จะมีขนาดเล็กลงค่ะ เหลือ 97.3 เมกค่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าเราทำการแปลงไฟล์สำเร็จแล้ว ให้เราไปคลิก เปิดงานเราขึ้นมาค่ะ ku webkulearning.com นะคะ ให้อาจารย์ทำการล็อกอินชื่อเข้าไปก่อนนะคะ เริ่มแรกนะคะ เรามาตรงไอคอนนี้นะคะ แล้วเราก็มาเลือกล็อกอินค่ะ อาจารย์สามารถล็อกอินชื่ออาจารย์แล้วก็ password ค่ะ จากนั้นนะคะทำการล็อกอินค่ะ ให้อาจารย์มาที่ Underground นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าอาจารย์จำรหัสได้ให้พิมพ์ตรงนี้ได้เลยค่ะ แต่ถ้าอาจารย์จำไม่ได้ให้มาที่ภาคต้นนะคะ ปีการศึกษา 2563 นะคะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ดูว่าเราสอนปีไหนค่ะ ในที่นี้นะคะ เดี๋ยวเราทดสอบชั้นปีที่ 4 นะคะ จากนั้นนะคะให้อาจารย์เลือกค่ะ ว่าอาจารย์ลงสอนวิชาอะไร รหัสวิชาอะไรค่ะ ในที่นี้นะคะ เราขอยกตัวอย่างรหัส นี้นะคะ สังเกตเห็นไหมคะ จะมีฟันเฟืองนะคะ ให้เราคลิกที่ฟันเฟืองค่ะ แล้วก็เลือก Turn Edit On ค่ะ หมายถึงเราสามารถแก้ไขคำสั่งภาษาอังกฤษเป็นภาษาไทยได้นะคะ คือให้เรามาที่ English ค่ะ แล้วก็เป็นภาษาค่ะ เห็นไหมคะ จะเป็นชื่อรายวิชาทั้งหมด เป็นชื่อภาษาไทยค่ะ แล้วตรงจัดการแก้ไขเพิ่มกิจกรรมแหล่งข้อมูล ก็จะเป็นภาษาไทยค่ะ จากหัวข้อ ภาษาอังกฤษก็จะเป็นภาษาไทยให้ค่ะ ให้เรามาหัวข้อที่เราต้องการใส่ไฟล์วิดีโอนะคะ หรือว่าเพิ่มไฟล์วิดีโอนะคะ ให้เรามาเพิ่มกิจกรรม หรือแหล่งความรู้ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เรามาเลือกที่ Label ให้เรามาเลือกที่เพจค่ะ คลิกเพิ่มค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราพิมพ์หัวข้อ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกคำว่าแสดงคำอธิบายรายวิชาค่ะ จากนั้นนะคะ ส่วนคอนเทนต์นะคะ ให้เราไปเลือกไฟล์วิดีโอที่เราจะทำการให้นิสิตดูก่อนนะคะ ให้เราไปคลิกคำว่าวิดีโอค่ะ แล้วเราก็ browse ค่ะ แล้วเราก็เลือกอัปโหลดไฟล์ค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เราคลิกค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ ไฟล์เรามีขนาดแค่97 เมกค่ะ ดับเบิลคลิกค่ะ ไม่เกิน 150 เมกนะคะ ให้เราคลิกคำว่า Upload this file ค่ะ รอสักครู่นะคะ ระบบทำการประมวลผลสังเกตตรงนี้นะคะ จะขึ้นอัปโหลดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ให้เราคลิกคำว่า Insert Media ไปอีกรอบหนึ่งนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เราบันทึกและกลับไปยังรายวิชาค่ะ หรือว่าบันทึกแสดงผลก็ได้ค่ะ หรือว่าเราจะแก้ไขแล้วให้เรายกเลิกก็ได้ค่ะ ในที่นี้นะคะ ผู้สอนขอบันทึกและกลับไปยังรายวิชาค่ะ สังเกตเห็นไหมคะ เราใส่ชื่อรายวิชาคำอธิบายไว้ข้างล่างด้วยค่ะ ให้เราคลิกรันได้เลยค่ะ เพื่อทดสอบค่ะ คลิก Play ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดาวน์โหลด Microsoft Office ของมหาลัยนะคะ ทั้ง 365 แล้วก็ Microsoft Office 2013 ค่ะ เริ่มแรกกันเลยมาเริ่ม
เห็นไหมคะ เราก็สามารถเอาไฟล์วิดีโอของเราลง รายวิชาได้เลยค่ะ แล้วก็สามารถแปลงไฟล์ที่ขนาดใหญ่ บางทีอาจารย์จะอัดคลิปประมาณ 20 นาที ความละเอียดหรือว่าความจุอาจจะมากกว่า 150 เมกค่ะ ให้อาจารย์ไปแปลงไฟล์ก่อนนะคะ โดยทำตามขั้นตอนที่แนะนำค่ะ คลิปนี้หวังว่าจะมีประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อย ขอบคุณและสวัสดีค่ะ